ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะเปิดถึงสถานการณ์ความรักเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ถ้าเรื่องราวความรักเนี่ยตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูในคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ ไม่แน่ในคลิปนี้นะ อาจจะเป็นคำทำนายของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้ค่ะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กวางฝากกดไลค์นะคะ แล้วกดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่2ไม้นะคะ ตามด้วย1เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย7เหรียญนะคะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะ รู้จักกันผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออาจจะเป็น dating application ต่างๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันสักเท่าไหร่ นานๆทีเจอกันทีค่ะ เดือนนึงเจอกัน2ครั้ง week นึงเจอกัน1ครั้งอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันตัวอยู่ติดกันก็ได้นะคะ แต่ว่าทำไมใจเนี่ยของคุณสองคนเนี่ยมันดูห่างกันออกไปนะคะ ความสัมพันธ์ดูแล้วไม่ค่อยกระชับเลยนะคะ นะ แล้วก็ที่กวางเห็นนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปได้แบบเนิบๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆ เฉยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าพัฒนาอะไรแบบรวดเร็วนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป อย่างใครที่อาจจะเพิ่งรู้จักกัน เพิ่ง พูดคุยกันเนี่ย กวางคิดว่ามันจะไปอย่างช้าๆ อย่างสมมุติว่าคุณเนี่ย ถ้าจะหวังว่า คุยกัน1เดือน แล้วก็มีความชัดเจนเลยอะไรแบบนี้ กวางคิดว่ามันยังไม่ใช่ อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า1เดือนนะคะ กว่าที่จะรู้ความรู้สึกตัวเอง หรือว่ากว่าที่เขาจะมาให้ความชัดเจนกับเราอะไรแบบนี้นะคะ มันต้องใช้เวลา เพราะเวลาที่ไพ่เหรียญมันขึ้นมาเยอะๆนะคะ นั่นหมายถึงความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันออกแนวแบบ slow motion ค่ะ ไปแบบเรื่อยๆ เหนื่อยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เร่งรีบ แต่สังเกตดูนะ ถ้าเกิดใครที่ไปดูดวงบ่อยๆนะคะ แล้วเจอไพ่ที่เป็นไพ่ดาบ ความรักครั้งนั้นคุณจะแบบโอ้โหเหมือนขี่ม้าเร็วเลยค่ะคือจะไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะมาดูกันต่อนะคะว่าความรักของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างมีไพ่9ไม้ค่ะตามด้วย9ดาบนะคะแล้วก็ Strength ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็น ชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะสามารถดูวันที่ดูราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่3ใบนี้นะคะความสัมพันธ์นี้นะ คุณอาจจะไปเจอ ใครสักคนหนึ่งที่กำลังบล็อกคุณอยู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะที่บล็อกเขาไม่อยากพูดคุยกับเขานะคะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างกันออกมาแล้ว นะไม่ค่อยได้พูดคุยกันไปไม่ค่อยได้พูดคุยมาระยะหนึ่งแล้วก็เป็นไปได้นะคะแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเครียดค่ะ เครียดอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณนั้นยังคงคิดถึงเขาก็ได้นี่คือไพ่คิดถึงไพ่คิดถึงเนาะ ยังคงคิดถึงคนจากแดนไกลคนที่แบบไม่ได้พูดคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งอ่ะอะไรแบบนี้นะคะแต่กวางดูไพ่ละจากที่เปิดมาเนี่ยมีโอกาสนะในช่วงเดือนนี้ที่คนที่คุณนึกถึงอะค่ะหรือว่าคนที่คุณห่างหายไปนานแล้วไม่ได้พูดคุยกันเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยในช่วงนี้นะ แต่คุณต้องปลดบล็อกเขาก่อนนะคะมันจะดู make sense นะถ้าเกิดว่าคุณไม่ปลดบล็อกเขาเขาก็จะไม่สามารถเข้ามาหาได้นะเห็นไหมดูไพ่เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นซี่ซี่อ่ะเป็นไม้เป็นซี่ซี่นั่นคือบล็อกนะคะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเห็นไหม9ดาบก็เหมือนกันก็คือการบล็อกค่ะนะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าอยากให้เขาติดต่อกลับมาเราก็ต้องแบบว่า อาจจะ เปิดโหมดเปิดแบบ unblock อะไรแบบนี้นะคะ มาดูต่อค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง กวางคิดว่าที่คุณบล็อกไปอ่ะ คุณอาจจะไปเจอใครที่ ดูเราเจ้าชู้ก็ได้นะ เนี่ยเพราะว่าสิงโตเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความเจ้าชู้อะค่ะ แบบคุยไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่พอเวลา จริงๆอะเขาคุยไปเรื่อยเรื่อยจริงๆนะแต่เวลาเขามีใครก็คือ นึกถึงคุณอะเป็นคนแรกแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สเปคคุณอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการแบบรักเดียวใจเดียวอยู่กับฉันแค่คนเดียวนะคะด้วยความเป็นมังกรมันเป็นธาตุดินด้วยมันต้องการอะไรที่ ตั้งเป้าไว้แบบล็อกไว้อะ มีความมั่นคงอะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแล้วโลเลมันดูแล้วแบบ unstable อย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ นะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ มีอัศวินถือดาบนะคะอัศวินถือดาบก็คือชาวธาตุลมนั่นเองธาตุลมมีราศีกุมมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะเช็ควันที่ได้ด้านล่างนะ แล้วก็ตามด้วย5ดาบเห็นไหมเรื่องในอดีตของคุณเนี่ยคุณคุยกันไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะแล้วก็ Queen of Swords ค่ะก็คือชาวธาตุลมเหมือนกัน เนี่ยคุยกันนะไม่ค่อยเข้าใจค่ะ เนาะ AR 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 อะไรก็คือจะเถียงกันอย่างเดียวเลยนะคะนะใช้อารมณ์อย่างเดียวเลย เนี่ย จะเอามีดจ้วงอย่างเดียวเลยนะคะ นะคุณกับเขาเนี่ยมีความใจร้อนทั้งคู่เลยนะคะ บางทีคิดอะไรพูดแบบนั้นแล้วการที่เราพูดแบบนั้นไปอ่ะมันก็สะเทือนใจไง มันก็เสียดแทงฝ่ายตรงข้ามพอสมควรเลยนะคะ หรือคุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบนิ่งเงียบ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา อาจจะมีฟอร์มนะคะวางฟอร์มไว้แต่เวลาเขาพูดออกมาทีนี่คือแบบ ไฟแลบเลยนะ แต่ละคำพูดนี่คือโอ้โห บาดเลยคือแบบฟังแล้วคือแบบ แก้วหูแทบแตกไปเลยนะคะ นะไพ่5ดาบเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจกันก็เป็นไปได้หรืออาจจะการที่ คุณคุยกันน่ะ คุณเจอกันละกันคุณเจอกันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องก็เป็นไปได้ค่ะ คุณสองคนน่ะเนาะนะเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยแมทช์เท่าไหร่นะคะ มาดูต่อนะคะว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกนะ มีไพ่6ถ้วยเห็นไหม6ถ้วยเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณของคนเก่าๆที่มีโอกาสจะกลับมานะคะถ้าใครไม่ได้อยากที่จะให้คนเก่ากลับมาอาจจะต้องบล็อกเหมือนเดิมนะแต่ถ้ายังมีแบบเศษเสี้ยวความคิดถึงหรืออยากคุยอ่ะเราอาจจะต้องปลดบล็อกเขานะคะ มีหลายคนเนาะเข้ามาดูดวงแล้วมาถามกวางเนี่ยเขาจะติดต่อมาไหมอะไรอย่างเงี้ย กวางเขาบอกว่ามีโอกาสติดต่อนะ แต่ลูกค้าก็ตอบกลับมาว่าบล็อกไปแล้วอะ กวางก็มีความเอ๊ะนะเอาบล็อกไปแล้วถามทำไมเนี่ย แต่พอเขาปลดบล็อกนะคะเขาก็มาบอกกวางเนอะ พอลูกค้าคนนี้เขาปลดบล็อก ก็ติดต่อกลับมาจริงๆค่ะ นะ มันต้อง make sense นิดนึงนะเวลาดูดวงเราก็ต้องให้มันดูแล้ว มันสมเหตุสมผลนะคะ อ่ะมาดูต่อนะมีไพ่5เหรียญค่ะแล้วก็มีไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำมีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะคนนี้เขาดูแล้ว เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจมากๆเลยเนาะ เข้าอกเข้าใจมีอะไรก็เราสามารถปรึกษาเขาได้นะคะมันไม่ใช่แค่เราสิที่ปรึกษาเขาได้คนเดียว มันมีหลายๆคนที่จะเข้ามาปรึกษาเขาอะค่ะ นะ ส่วนคนโสดนะกวางบอกเลยดูมาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะว่าไม่มีใครเข้ามาเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาค่ะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ต้องรีบค่ะนะไพ่เหรียญค่อนข้างเยอะ ค่อยเรียนรู้กันไปค่ะ จากไพ่ที่ดูชุดนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกแย่ก็เพราะว่านอกจากคือมีการไม่เข้าใจกันแล้วเนอะ แล้วก็มีความน้อยอกน้อยใจด้วยไม่ค่อยสนใจกัน คุณอาจจะเป็นฝ่ายตามเขาอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้นะ แบบ เธอเห็นไหมว่าฉันอยู่นี่อ่ะเธอใส่ใจแต่คนอื่นรอบข้างอ่ะเธอลืมใส่ใจฉันหรือเปล่า อารมณ์แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันค่ะว่า ความรักของคุณเนี่ยทิศทางจะไปทางไหนจะดีขึ้นได้ไหมจะแก้ไขอะไรได้บ้างไหมนะคะดูต่อกันนะคะทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะลองเปิดไพ่ไว้ให้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะมีไพ่ใบแรกนะคะมีไพ่6ถ้วยค่ะตามด้วยแฮงแมนนะคะแล้วก็ชาริออตค่ะ เนี่ยจาก3ใบนี้กวางเห็นถึงพลังงานเก่าๆแหละ นะทิศทางความรักอันเนี้ย ความสัมพันธ์อันนี้นะคะก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างกันคนละทิศคนละทางนะคะหรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมีโอกาสมากในช่วงนี้ที่จะกลับมาพูดคุยกันแต่เป็นการพูดคุยกันไปแบบเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะคะอาจจะเป็นคุยกันแบบ อารมณ์ดีใส่กันนะเนาะแล้วก็อาจจะอารมณ์พี่น้องอารมณ์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้แบบมีอารมณ์ชู้สาวอะไรถึงแม้ว่าจะคิด <laughs> ถึงแม้ว่าคุณจะคิดหรือเขาอาจจะคิดแต่ว่ามันก็ยังคงเก็บไว้ในใจนะคะยังไม่ได้แบบบอกเธอโอเคกลับมาคุยนะแล้วเดี๋ยวเราสองคนมาดูกันว่าเราจะไปกันรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ใช่ก็คืออาจจะเป็นพูดคุยไปเรื่อยนะครึ่งๆกลางๆอยู่นะคะนะ อ่ะมาดูต่อกันนะคะว่ากวางเปิดไพ่ให้สำหรับ ความสัมพันธ์ที่ทั่วไปคนมีคู่นะคะคุยกันอยู่นะตอนนี้นะคะมีไพ่ The Sun ขึ้นมาค่ะ The Fool ค่ะแล้วก็ตามด้วยเก้าไม้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันก็คงมีปัญหาอยู่แหละ นะคะแต่ว่ากวางคิดว่าคุณก็สามารถแก้ไขไปได้นะชาวราศีมังกรเก่งอยู่แล้วเนื่องจากชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์นะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวของการเรียนรู้เป็นดาวแห่งความอดทน แล้วใครมาบอกคุณเนี่ยคุณไม่ค่อยเชื่อค่ะ ชอบเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเอง จะเจ็บปวดจะแบบแฮปปี้จะอะไรก็แล้วแต่ อยากที่จะสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คุณก็พร้อมที่จะรับมืออดทนก็อดทนได้แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขมันนะคะ คุณอาจจะปวดหัวไอ้ปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะปวดหัวในเรื่องของลักษณะนิสัยของเขาที่คุณจะได้เจอ ในเร็วๆนี้หรืออาจจะเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นไปได้นะ เขาอาจจะชอบความที่แบบอิสระเสรีค่ะ ไปไหนก็ไปอาจจะไปแล้วก็ไม่ค่อยได้บอกเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะมีความเจ้าชู้นะไพ่สองใบนี้คือแสดงออกถึงความเจ้าชู้ หรืออาจจะเป็นคนที่วางตัวไม่เป็นก็เป็นไปได้นะเราอย่าเพิ่งไปจัดเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยเขาอาจจะมี เขาอาจจะไม่ชู้ไม่ใช่เจ้าชู้หรอกเขาอาจจะประพฤติตัวไม่ค่อยถูกต้องกับเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณรู้อย่างนั้นคุณอาจจะต้องสะกิดคนข้างๆหน่อยนะเฮ้ยเธอ ทำแบบนี้เราคิดว่ามันไม่โอเคนะ มันสายตาคนข้างนอกเขาจะมองเธอไม่ดีอะไรแบบเราก็ต้องพูดไปเนอะนะอย่าปากหนักนะคะมีอะไรก็ค่อยๆพูดรู้จักพูดใช้คำพูดที่มันดูแล้วน่าฟังเนอะไม่แบบใช้คำพูดแบบกระโชกโคกฮากแบบโอ้โหฟังแล้วบาดหูอะไรเงี้ยไม่เอาเนอะนะค่อยๆพูดกันนะคะ แล้วก็ กวางมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะมันสามารถเคลียร์ได้ค่ะเนี่ยไพ่ The Sun อยู่ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วล่ะ คือถ้ามันขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะได้รับการแก้ไขมันจะมีทางสว่างThe Sun คือพระอาทิตย์เนอะ มันคือจะมีทางสว่างนี่แหละ ทางสว่างให้เราได้แบบสามารถเดินไป แบบเคลียร์โล่งๆนะคะ หรือคุณอาจจะพบทางสว่างว่าอ๋อนิสัยอันเนี้ยที่เขาเป็นเนี่ย มันไม่สามารถแก้ได้แล้วนะอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะ อ่ะก็ลองดูนะคะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะแล้วก็คอมเมนต์มานะคะ มาดูต่อค่ะทิศทางความรักคุณจะเป็นยังไงนะคะนี่เห็นไหมมีไพ่8ดาบค่ะตามด้วย Queen of Swords นะคะแล้วก็1ไม้ค่ะ เหมือนตัวคุณอดทนเก่งมากเลยอ่ะมี9ไม้มี8ดาบ นะ ทุกสถานะค่ะนะสำหรับคนที่เข้ามาในตรงนี้ค่ะนะ คือมีความอดทนเก่ง แล้วอาจจะแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร แล้วก็ทำทุกอย่างมันแบบตามปกติไม่เอามาคิดไม่เอามาพูดอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เราอะรู้สึกอึดอัดเอง มันแบบมันไม่ได้พูดอะ <laughs> มันไม่ได้พูดอะบางทีเหมือนแบบเขาอาจจะไม่รู้ด้วยแล้วเขา ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะบอกเขานะให้เขาได้รู้สักนิดว่าเราฟีลลิ่งเป็นยังไงนะตอนเนี้ย แต่เราก็แบบไม่ได้บอกไง เก็บเอาไว้ บางทีก็ไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะคะบอกก็ได้นะ หรือบางทีคุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ เรารู้สึกว่าเขาไม่น่าเข้าใจความรู้สึกเราก็เป็นไปได้ ถ้าเราพูดไปเนี่ย มันน่าจะแบบไร้ประโยชน์อาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะดังนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าเก็บไว้ในใจแหละอึดอัดฉันก็อึดอัดเอง เดี๋ยวฉันก็แก้ไขเองได้อะไรประมาณนี้นะคะ ขอไพ่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยค่ะ ช่วงสุดท้ายละ มีไพ่7ถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย King of Cups ค่ะ แล้วก็2ดาบนะคะกวางคิดว่าเขาสับสนพอสมควรเลยแหละ เขาสับสนมากๆเลยนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงไหม เขาก็คิดถึง ถามว่าเขาชอบไหม เขาก็ชอบนะ แต่เขาสับสนนะคะ บางทีเขาไม่รู้ว่าจะพูดกับคุณยังไงให้คุณรู้สึกดีก็ได้ ตอนนี้ความเป็นตัวคุณนั้นอาจจะมีความตึงๆอยู่ มีความแบบเก็บเงียบ อีโก้เยอะ ไม่อยากที่จะบอกฟีลลิ่งให้ใครฟัง ไม่อยากจะบอกความต้องการ ให้ใครรู้อะไรแบบนี้ กลัวจะเสียแบบศักดิ์ศรี มีทิฐิเยอะ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกงง รู้สึกว่าทำตัวไม่ถูก ก็รักนะ ก็ชอบนะ แต่ทำไมเยอะอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยมีไพ่เยอะเนาะ ทำไมเยอะ ทำไมแบบ อยากจะได้อะไรอ่ะ อยากจะทำอะไรอ่ะ บอกเขาเลย เนี่ยเป็นไพ่ คุณอาจจะมีจินตนาการอะไรเยอะแยะมากมายนะ บอกเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจัดการให้ กวางเชื่อว่าเขาอ่ะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ไม่ว่าจะอยู่สถานะไหนที่คุณคุยนะตอนเนี้ย จะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ห่างหายไปนะคะ กวางคิดว่าณตอนเนี้ยเขาชอบคุณ แต่เขาอาจจะทำตัวไม่ถูก นะ ถ้าอยากให้เขาทำอะไร บอกเขาไปตรงๆค่ะ เธอพาไปดินเนอร์หน่อย เธอพาเราไปเปลี่ยนบรรยากาศได้ไหม ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ลองดูค่ะ เธอวันนี้มาดูแบบ สตรีมมิ่งบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ย นะ มันอยู่ที่คำพูดนะคะ ลองพูดไป ถ้าเกิดว่าเราไม่แสดงอารมณ์ ระวังคนอื่นเขาแสดงอารมณ์แล้วแสดงอารมณ์ใส่คนที่เราคุยอยู่เนี่ย เขาจะหายไปนะ <laughs> ดังนั้นเราต้องโชว์ก่อนนะคะ มาดูไพ่ข้อความกันค่ะ ว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณบ้างนะคะกวางจะเปิดทั้งหมด3ใบด้วยกันนะ ไพ่ใบแรกค่ะ ใบแรกนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยให้อีโก้มันนำทางได้นานแค่ไหน เพราะเราเริ่มแพ้ใจตัวเองเนี่ย ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างไม่ได้พูดความรู้สึกของตัวเองออกไปเนี่ยนะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปช้าค่ะ แล้วระหว่างที่เรามันไปช้าเนี่ย เขาก็เจอใครมากมาย เพราะเขาเป็นคน friendly ด้วยนี่ เป็นคนอาจจะแบบวางตัวไม่ค่อยถูกนะคะ ดังนั้นเราก็ถ้าเราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้เร็วๆ เราอาจจะต้องเผยความรู้สึกก่อนก็เป็นไปได้ค่ะ มาดูต่อนะคะ เราอยากเจอเธอ อยากอยู่ใกล้ๆเธอทุกวัน เห็นไหม นี่คือสิ่งในสิ่งที่เขาคิดอะค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ เราหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธออ่ะชาวราศีมังกร คุณต้องยิ้มบ่อยๆแล้วล่ะ คุณต้องหัวเราะบ่อยๆนะคะ หัวเราะ ถ้ายิ้มบ่อยๆกวางคิดว่ามันก็ยังทำง่ายอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดหัวเราะบ่อยๆเนี่ย มันก็แปลกอยู่นะคะ ถ้าอยู่คนเดียวแล้วแบบหัวเราะเนี่ย เขาจะว่าคุณแปลกนะ เอาเป็นว่าแค่ยิ้มแล้วกัน ยิ้มแบบเล็กๆน้อยๆนะ ดูยิ้มเล็กๆอ่ะ มันจะดูแล้วคุณเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ นะ อ่ะกวางยิ้มให้ดูก่อนไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วกดติดตามกวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้กวางลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย